สวัสดีครับ เคยสังเกตกระดาษแผ่นเล็ก ๆ ที่ติดอยู่ตรงกระจกหน้ารถกันไหมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้แหละครับ พรบหรือประกันภัยภาคบังคับ ที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นแค่เอกสารสำหรับต่อทะเบียนรถ แต่จริง ๆ แล้วมันสำคัญกว่านั้นเยอะเลยครับ มันคือตาข่ายนิรภัยทางการเงินสำหรับทุกคนที่ใช้ถนนในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มทำความเข้าใจไปพร้อม ๆ กันเลย ลองนึกภาพตามกันนะครับ สมมติว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นบนถนน มีคนได้รับบาดเจ็บ แน่นอนว่าต้องรีบส่งโรงพยาบาล คำถามสำคัญที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วใครล่ะ ที่จะเป็นคนรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลก้อนแรกที่เกิดขึ้นคำถามง่ายๆนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราต้องรู้จักพรบให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เรามาทำความรู้จักกับพรบในมุมใหม่กันดีกว่าครับ ไม่ใช่ในฐานะกฎหมายที่บังคับให้เราต้องทำแต่ให้มองว่ามันคือ หน่วยปฐมพยาบาลทางการเงิน ที่พร้อมจะเข้ามาช่วยเหลือทันทีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ถ้าจะให้นิยามแบบเข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับ พรบก็คือ หลักประกันจากภาครัฐที่ออกมาเพื่อเป้าหมายเดียวเลย คือทำให้มั่นใจได้ว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่ประสบอุบัติเหตุจากรถ จะต้องได้รับการดูแลรักษาพยาบาลเบื้องต้นทันที โดยที่ไม่ต้องมานั่งรอพิสูจน์กันก่อนว่าใครเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิด จุดนี้สำคัญมาก ๆ เลยครับ และเป็นเรื่องที่คนมักจะสับสนกันบ่อยที่สุด พรบเขาจะคุ้มครองความเสียหายที่เกิดขึ้นกับคนเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาล หรือกรณีที่รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต แต่พรบจะไม่คุ้มครองความเสียหายของทรัพย์สินนะครับ เช่น รถบุบรถพัง หรือรั้วบ้านที่เสียหาย แบบนั้นจะเป็นหน้าที่ของประกันภาคสมัครใจที่เราซื้อเพิ่มเติมกันครับ แล้วขอบเขตความคุ้มครองของพรบนี่ มันครอบคลุมถึงใครบ้าง คำตอบก็คือ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุจากรถยนต์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถเอง คนที่นั่งมาด้วยในรถ หรือแม้กระทั่งคนเดินเท้าที่อยู่ข้างถนนแล้วโดนเฉี่ยวชน ทุกคนจะได้รับความคุ้มครองจากพรบทั้งหมดเลยครับ เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันที่หัวใจสำคัญของพรบกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ การช่วยเหลือในด่านแรก หรือเงินก้อนแรกที่ผู้ประสบภัยจะได้รับ ซึ่งจุดเด่นของมันก็คือ ความรวดเร็ว และการที่ไม่ต้องรอพิสูจน์ถูกผิดนั่นเอง เงินก้อนแรกนี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า ค่าเสียหายเบื้องต้นครับ คอนเซปต์ของมันถูกออกแบบมาเพื่อทำลายกำแพงเรื่องเวลา และขั้นตอนที่ยุ่งยากออกไปทำให้โรงพยาบาลสามารถรับตัวผู้ประสบภัยเข้ารักษาได้ทันที โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาจ่ายเงิน สำหรับค่ารักษาพยาบาลนะครับ วงเงินสูงสุดในส่วนของค่าเสียหายเบื้องต้นนี้ จะอยู่ที่ 30,000 บาท ซึ่งจะจ่ายตามค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงนะครับ วงเงินนี้ก็มักจะเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายฉุกเฉินในเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นค่าทำแผล ค่าเอ็กซเรย์ หรือค่ายาต่างๆ เพื่อให้ได้รับการดูแลที่จำเป็นอย่างทันท่วงทีครับ ส่วนในกรณีที่น่าเศร้าที่สุดคือการเสียชีวิต การทุพพลภาพถาวร หรือการสูญเสียอวัยวะสำคัญไป จะมีเงินค่าเสียหายเบื้องต้น จ่ายให้ทันทีเป็นจำนวน 35,000 บาทครับ เงินก้อนนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือครอบครัวของผู้ประสบภัยในเบื้องต้นสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้แบบเร่งด่วน ทีนี้มันก็จะมีกรณีที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย คือถ้าหากผู้ประสบภัยบาดเจ็บ แล้วเข้ารับการรักษาพยาบาลไปก่อน โดยเบิกค่าเสียหายเบื้องต้นในส่วนของค่ารักษาไปแล้ว สมมติว่า 30,000 บาท แต่ต่อมาอาการทรุดลงจนเสียชีวิต ทายาทก็จะยังได้รับเงินค่าปลงศพเพิ่มอีก 35,000 บาทนะครับ ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วในส่วนของค่าเสียหายเบื้องต้นนี้ ก็จะได้รับสูงสุดที่ 65,000 บาทครับ โอเคครับ หลังจากที่ผ่านขั้นตอนการช่วยเหลือเบื้องต้นไปแล้ว คราวนี้เมื่อกระบวนการต่างๆ เดินหน้าไป จนสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าใครเป็นฝ่ายถูก ใครเป็นฝ่ายผิด ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการชดเชยค่าเสียหายแบบเต็มจำนวน ซึ่งสิทธินี้จะเป็นของฝ่ายผู้เสียหาย หรือฝ่ายถูกนั่นเองครับ เรามาดูตัวเลขในตารางนี้กันชัดๆนะครับ จะเห็นเลยว่าวงเงินความคุ้มครอง มันต่างจากค่าเสียหายเบื้องต้นแบบคนละเรื่องเลย อย่างแรก ค่ารักษาพยาบาลตามจริง จะขยับเพดานขึ้นไปสูงสุดถึง 800,000 บาท กรณีสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพถาวร วงเงินก็จะอยู่ตั้งแต่ 200,000 ถึง 500,000 บาท ขึ้นอยู่กับความรุนแรง และถ้าหากเสียชีวิต วงเงินสูงสุดจะอยู่ที่ 500,000 บาทครับ และที่น่าสนใจคือบรรทัดสุดท้าย ยังมีค่าชดเชยรายวันให้อีกด้วยนะครับ วันละ 200 บาท สูงสุด 20 วัน ในกรณีที่ต้องนอนพักรักษาตัวในฐานะผู้ป่วยในของโรงพยาบาลครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น เราลองมาดูสถานการณ์จำลองที่อาจเกิดขึ้นได้จริงกันดีกว่าครับ กับช่วงถามตอบสั้นๆ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจการทำงานของพรบได้ดียิ่งขึ้นไปอีก เคสนี้เป็นเคสคลาสสิกที่เกิดขึ้นบ่อยมากๆเลยนะครับ ลองคิดตามกันดูนะคะว่า ถ้ามีรถยนต์คันหนึ่งขับมาแล้วชนคนเดินเท้าที่กำลังเดินข้ามถนนอยู่บนทางม้าลายพอดี ในสถานการณ์แบบนี้ ใครคือฝ่ายที่ต้องรับผิดชอบครับ คำตอบนั้นชัดเจนมากครับ ตามกฎหมายจราจรแล้ว ผู้ขับขี่มีหน้าที่ต้องหยุดหรือชะลอรถให้คนข้ามทางม้าลายไปก่อนเสมอ ดังนั้นในกรณีนี้ คนขับรถยนต์คือฝ่ายผิดเต็มๆครับ และคุณยายที่ถูกชน ซึ่งเป็นฝ่ายถูก ก็จะได้รับสิทธิ์ในการเบิกค่าสินไหมทดแทน ได้เต็มวงเงินตามตารางที่เราเพิ่งดูกันไปเมื่อสักครู่นี้เลย มาลองดูเคสที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจที่เกิดขึ้นในครอบครัว สามีกำลังถอยรถออกจากบ้าน แต่มองไม่เห็นภรรยาที่อยู่ด้านหลัง จนเกิดอุบัติเหตุชนจนเสียชีวิต คำถามก็คือ ในสถานการณ์แบบนี้ พรบของรถยนต์คันนั้นจะยังให้ความคุ้มครองอยู่หรือไม่ หลายคนอาจจะคิดว่าไม่น่าจะจ่าย แต่คำตอบที่ถูกต้องก็คือ จ่ายครับ เพราะหลักการของพรบนั้นมองที่ผู้ประสบภัยเป็นหลัก ซึ่งนิยามของคำนี้มันกว้างมาก ครอบคลุมทุกคนที่ได้รับความเสียหายจากรถคันนั้น ไม่ได้ยกเว้นแม้แต่คนในครอบครัวของผู้ขับขี่เอง ตราบใดที่เหตุการณ์นั้นเป็นอุบัติเหตุและไม่ได้เกิดจากเจตนา ทายาทตามกฎหมายของภรรยาก็สามารถเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนได้ตามปกติครับ สไลด์นี้คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดที่อยากให้จำกันได้เลยครับ มันคือความแตกต่างของความคุ้มครองระหว่างฝ่ายถูกและฝ่ายผิดสำหรับฝ่ายถูกหรือผู้โดยสารในรถ จะได้รับความคุ้มครองเต็มวงเงินสูงสุดถึง 500,000 บาท แต่สำหรับตัวผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายผิดเอง ก็ยังได้รับความคุ้มครองนะครับ จะจำกัดอยู่แค่ในส่วนของค่าเสียหายเบื้องต้นเท่านั้น คือถ้าบาดเจ็บก็เบิกค่ารักษาได้ไม่เกิน 30,000 บาท หรือถ้าเสียชีวิตทายาทก็จะได้รับ 35,000 บาทครับ ดังนั้นนะครับ จะเห็นได้ว่าพรบไม่ใช่แค่กระดาษแผ่นหนึ่งที่เราต้องมี เพื่อไปต่อภาษีรถยนต์ประจำปี แต่มันคือหลักประกันชีวิตขั้นพื้นฐานที่รัฐมอบให้ เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น จะไม่มีใครถูกทอดทิ้ง และทุกคนจะเข้าถึงการรักษาพยาบาลเบื้องต้นได้ทันที มันคือตาข่ายนิรภัยที่มองไม่เห็น ซึ่งคอยรองรับเราทุกคนอยู่ครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะลองทิ้งคำถามให้พวกเราได้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า หลังจากที่เราได้เข้าใจถึงหลักประกันที่ซ่อนอยู่ในการเดินทางทุกๆวันแล้ว มุมมองที่เรามีต่อรถทุกคันที่วิ่งอยู่บนถนน ไม่ว่าจะเป็นรถของเราเอง หรือรถของคนอื่น มันจะเปลี่ยนไปจากเดิมบ้างหรือเปล่าครับ